สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet ฟรีนะครับผมตั้งแต่ 50 บาทถึง 300 บาทเลยนะครับในส่วนของการทำเงินเนี่ยทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ใช้ในการทำบนในส่วนของ Google ก็ได้หรือว่าในแอปก็ได้นะครับในการทำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร แล้วก็จะแลกเงินรางวัล True Money Wallet ให้ดูด้วยอยู่ที่ 150 บาท ใครสนใจในการทำเงินฟรี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินรางวัล True Money Wallet ฟรีนะครับผม 50 บาทถึง 300 บาททำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสมัครทำได้ ใครสนใจหรือว่าใครที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำต่อได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่เคยสมัครแม้แต่ครั้งเดียวเดี๋ยวดูคลิปให้จบก่อน หากสนใจค่อยลองไปดาวน์โหลดหรือว่าค่อยไปสมัครทีหลังยังได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการนะครับดาวน์โหลดแอปไปใช้งานในมือถือนะครับหรือว่าจะใช้งานบนเว็บไซต์ก็ได้นะการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 เวอร์ชันเลยจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ Yimresearch นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ดูรูปให้ตรงนะครับแล้วก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลย แต่ถ้าใครจะใช้งานผ่าน Google นะครับก็จะมีลิงก์ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครทำเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์หรือว่า Google นะผมไม่ได้ดาวน์โหลดแอปมาใช้นะครับ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ความจำในเครื่องด้วยเนาะสามารถใช้งานผ่านตัว Google ได้ เพราะว่าเราสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังจากที่เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของการหารายได้ True Money Wallet จาก Yimresearch ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้วิธีการทำแล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ การทำเงินของเว็บไซต์นี้หรือว่าแอปนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 วิธี 1 คือการทำแบบสำรวจนะครับเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนน แบบสำรวจเนี่ยเราสามารถดูได้ผ่านหน้าแอป หรือว่าในเว็บไซต์ได้เลยนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบเข้าไปเช็คงานแบบสำรวจได้เลยว่า มีงานเข้ามาทำหรือเปล่า และก็วิธีที่2นะครับเราสามารถเช็คผ่านอีเมลของเราได้ว่ามีงานเข้ามาให้เราทำไหมนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่ 2 ในการทำคะแนนก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการรับคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับผม3ขีดตรงนี้นะครับเราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับเมนู มีหน้าแรกนะครับกดดูได้เลย ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบสำรวจทั่วไปนะครับรับคะแนนได้สูงสุดถึง 20 คะแนนนะครับผมเมื่อกี้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับ1ถึง96 คะแนนนะครับ1ถึง48 1ถึง64 1ถึง40 1ถึง70นะครับอันนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะ1ถึง102 คะแนนนะครับถ้าเราทำคะแนนตรงนี้เนี่ยได้เต็มทั้งหมดนะครับผมคิดว่าน่าจะทำการถอนเงินได้เลยนะครับขั้นต่ำเนี่ยใช้เพียงแค่ 150 คะแนนเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็ลองสมัครเล่นดูก่อนได้นะนี่ครับมีคะแนนให้เราทำตามนี้เลยเนาะในส่วนของแบบสำรวจนะครับถือว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปนะสำหรับแอปนี้จากหลายๆแอปที่เคยเล่นมาแอปนี้เป็นแอปที่ทำแบบสำรวจง่ายที่สุดแล้วนะครับตอบมั่วตอบผิดนะครับก็ยังได้รับคะแนนเหมือนเดิมนะต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยมันเขียนว่าแบบสำรวจทั่วไปนะครับก็คือการเข้าไปที่หน้าหัวข้อเลยแบบสำรวจนะครับเป็นแบบเฉพาะกลุ่มแบบทั่วไปนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูเนาะแล้วก็สามารถกดเข้าไปทำตรงนี้เพิ่มได้เลยต่อไปนะครับก็จะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับชวนเพื่อนสมัครสมาชิกเนาะอันนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้สำหรับการแนะนำการเชิญเพื่อนการแนะนำการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะให้คะแนนเราแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวก็คือรวมทั้งหมดนะ60คะแนนเมื่อมีคนสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเราเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราก่อนนะครับ10คะแนนเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการตอบแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามเนี่ยได้รับอย่างน้อย100คะแนนนะครับเราก็จะได้รับเพิ่มอีก50คะแนนรวมเป็น60คะแนนไม่มีการแบ่งให้เราเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะได้แค่60คะแนนรวมทั้งหมดจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนประมาณนี้เลยเกี่ยวกับทางแอปนะครับเขาก็จะมีระบุนะครับในส่วนของธุรกิจต่างๆนะครับเราสามารถมาอ่านระบบการทำงานของเว็บไซต์ของแอปการแนะนำบริษัทนะครับเราสามารถมาดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะอันนี้ไม่ยากนะครับต่อไปเราสามารถมาเช็คในส่วนของรางวัลก่อนได้ว่าทางแอปเนี่ยมีของรางวัลอะไรให้เราแลกบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็นการบริจาคนะครับเราสามารถบริจาคคะแนนหรือว่าบริจาคเงินให้กับมูลนิธิตรงนี้ได้นะครับ80 200 300นะครับผมสามารถบริจาคได้เลยถ้าใครไม่อยากบริจาคก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมีของรางวัลเป็น True Money Wallet มีการอัพมูลค่ารางวัลเพิ่มขึ้นมาอีก1รายการก็คือ50 บาทเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี90 150 แล้วก็300นะ250 คะแนนนะครับแลก True Money Wallet มูลค่า50 บาทเฉพาะการแลกครั้งแรกเท่านั้นนะครับจะแลกได้แค่ครั้งเดียวเนาะสำหรับ50 บาท450 คะแนนก็จะแลกได้ที่90เนาะ750เนี่ยแลกได้ที่150 บาท 1,500 คะแนนเนี่ยแลกได้ที่300 บาทนะครับผมอันนี้คือของรางวัลต่อไปก็เป็น True Move H นะครับก็คือการแลกเป็นบัตรเติมเงินเครือข่าย True นะครับแล้วก็จะมี Line นะครับมี Shopee นะแล้วก็เป็น Shopee Mall Lazada นะครับผมประมาณนี้ทั้งหมดประมาณนี้นะในส่วนของเมนูสามารถกดเข้าไปดูเมนูอื่นๆเพิ่มเติมได้แล้ววิธีการแลกรางวัลนะครับถ้าเราใช้ในการทำเงินเนี่ยในแอปเนาะมันจะอาจจะยังไม่ขึ้นแบบผมเนาะให้เราเวลาเราแลกรางวัลเนี่ยให้เราเข้าผ่าน Google นะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าแลกรางวัลกดเข้าไปเลยแจ้งเตือนนะครับในการแลกรางวัลจะต้องอัปโหลดบัตรประชาชนนะครับจะต้องเห็นเลขบัตรที่ชัดเจนเพื่อใช้แทนรหัสในการแลกเปลี่ยนครั้งต่อไปการอัปรูปบัตรประชาชนนะครับเพื่ออะไรนะครับ 1. กำจัดบัญชีปลอมที่ใช้ในการโกงระบบ 2. เพื่อการจัดทำภาษีเมื่อมีการเริ่มใช้พร้อมเพย์หรือเมื่อสรรพากรเรียกตรวจเนื่องจากรางวัลต่างๆถือเป็นรายได้นะครับผมตามที่เขากำหนดไว้นะและก็ข้อที่ 3 เพื่อเป็นการยืนยันมาตรฐานของเรา กับสมาคมวิจัยการตลาดว่าเราเก็บข้อมูลจากคนจริงๆนะครับถ้าหากไม่อัปโหลดหรือใช้รูปภาพที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่สามารถแลกรางวัลได้อันนี้เนี่ยควรที่จะอ่านให้เข้าใจนะครับและหลายคนเนี่ยกลัวที่จะ ข้อมูลเนี่ยมันรั่วไหลไปนะครับหรือว่ากลัวข้อมูลที่เขาเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับถ้าเรากลัวตรงนี้ก็ข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจำเป็นต้องกรอกข้อมูลจริงๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ายืนยันบัญชีเพื่อแลกรางวัลนะครับสมาชิกทำการแลกคะแนนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับก่อนเวลา 5:59 จะได้รับของรางวัลในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดมานะครับก่อนเวลา 5:59 นะครับหากตรงวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเลื่อนเป็นวันทำการถัดไปนะครับอันนี้ก็อ่านให้เข้าใจด้วยนะวิธีการเข้าสู่ระบบในการแลกรับรางวัลนะครับ1คือใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้2วันเดือนปีเกิดตามตัวอย่าง3คือกรอกเลขบัตรประชาชนแต่ถ้าเราเป็นคนที่แลกครั้งแรกเลยนะครับก็จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพบัตรประชาชนด้านล่างนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการแลกรางวัลแบบนี้แล้วนะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับถ้าเราเลือกเป็น True Money Wallet เราก็กดไปที่ True Money Wallet นะครับกดติ๊กนะครับแล้วก็จะมีรายการให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกรายการในการแลกเปลี่ยนเนาะตรงนี้นะครับมี90 150 แล้วก็300นะครับจำนวน50 บาทเนี่ยผมน่าจะแลกไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น 90 100นะก็กดไปที่150นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็อันนี้เป็นเบอร์ที่เราใช้ในการลงทะเบียนถ้ามันไม่ใช่เป็นเบอร์ของ True Money Wallet เนี่ยเราก็แก้ไขนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราได้ยืนยันไว้ถ้าหากว่าเบอร์ที่เราขึ้นแลกรางวัลเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเบอร์ของ True Money Wallet เราสามารถแก้ไขได้นะครับกดมาที่3ขีดด้านบนขวามือแล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมนะกดให้มันชี้ลงด้านล่างนะครับแล้วก็ให้เรากดเลือกไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับมันจะมีเบอร์ของเราอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้เลยโอเคนะครับในส่วนของการเปลี่ยนข้อมูลนะครับหรือว่าการเปลี่ยนเบอร์ของ True Money Wallet หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ยืนยันไว้เนี่ยอย่าลืมนะครับเข้าไปกดยืนยันในส่วนของอีเมลด้วยนะครับถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ยืนยันเบอร์มันก็จะยังไม่เปลี่ยนอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเบอร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกไปที่150 บาทนะครับเป็นเบอร์ที่ใช้ในการรับเงินของ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดติ๊กถูกนะครับกดยืนยันนะครับมันก็จะถามเราว่าเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้เนี่ยมันถูกต้องหรือยังนะครับถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยก็กดยืนยันได้เลยพยายามตรวจเช็คเบอร์ทุกรอบนะครับว่ามันไม่ผิดนะครับถ้ามันผิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้รับเงินนะครับกดยืนยันเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเราได้รับคำขอการแลกเปลี่ยนนะครับคะแนนสะสมของท่านแล้วนะสมาชิกที่ทำการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับจะได้รับของในภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปเนาะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่23 เดือน 6นะครับก็จะได้รับเงินไม่เกินวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของตัว Yimresearch การใช้งานและก็การถอนเงินฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ